บวบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบวบเหลี่ยมบวบหอมฟักเขียวค่ะ ผักกาดขาวค่ะ สับปะรดค่ะ แอปเปิลเขียวค่ะ 5 ผักผลไม้กากใยสูงค่ะ เป็นโรคไตแล้วมีอาการท้องผูกขับถ่ายยากนะคะ วันนี้อ้อมมี 5 ผักผลไม้กากใยสูงค่ะ ที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถที่จะทานได้นะคะ เพื่อที่จะช่วยเพิ่มกากใยทำให้ระบบขับถ่ายของคนไข้นั้นทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มีผักอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะผักอย่างแรกนะคะที่สามารถทานได้ก็คือบวบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบวบเหลี่ยมบวบหอมก็สามารถทานได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าบวบเนี่ยก็จะมีกากใยไฟเบอร์ค่อนข้างสูงสามารถที่จะทานได้ค่ะ ถัดไปนะคะ ผักชนิดที่2นั่นก็คือฟักเขียวค่ะ เราสามารถนำฟักเขียวตัวนี้นะคะ มาประกอบอาหารให้กับคนไข้ไตทานได้เลยนะคะ เพราะในฟักก็กากใยไฟเบอร์สูงเช่นกันค่ะ ผักตัวที่3นะคะ นั่นก็คือผักกาดขาวค่ะ อย่าเบื่อผักกาดขาวนะคะ แต่เราก็ต้องสลับปรับเปลี่ยนกันหลายๆชนิดนะคะ ผักกาดขาวก็คือ1ผักที่มีกากใยไฟเบอร์สูงนะคะ ที่เราสามารถทานได้นะคะ ในผู้ป่วยโรคไต โดยเฉพาะโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 แล้วก็ระยะ 5 สามารถทานได้เลยนะคะ ถัดไปค่ะ เป็นกลุ่มของผลไม้ที่มีกากใยสูงนะคะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือสับปะรดค่ะ สามารถที่จะทานได้ในผู้ป่วยโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 นะคะ แต่เราก็ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสม สับปะรด 1 ส่วนที่ทานได้นะคะ จะอยู่ที่ 6-8 ชิ้นคำค่ะ เราก็ต้องดูว่า 1 วันเราสามารถทานผลไม้ได้กี่ส่วนนะคะ และอย่างที่ 5 นะคะ ก็คือผลไม้ค่ะ จะเป็นแอปเปิลเขียวค่ะ แอปเปิลเขียวก็เป็นผลไม้ที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถที่จะทานได้นะคะ แอปเปิลเขียว 1 ส่วนจะอยู่ที่ครึ่งผลกลางค่ะ เราก็ต้องดูนะคะว่า 1 วันเราสามารถทานผลไม้ได้กี่ส่วน เราก็เลือกสรรจัดส่วนให้เหมาะสมนะคะ และนี่ก็คือ 5 ผักผลไม้นะคะ ที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถที่จะทานได้ และก็ช่วยเพิ่มกากใย ช่วยแก้ปัญหาท้องผูกขับถ่ายยากให้กับคนไข้นะคะ สรุปให้อีกครั้งค่ะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือบวบเหลี่ยมหรือว่าบวบหอมนะคะ อย่างที่2 ฟักเขียวค่ะ อย่างที่3 ผักกาดขาว 4 สับปะรด และ 5 แอปเปิลเขียวค่ะ เราก็เลือกทานให้เหมาะสมเลยนะคะสำหรับผักก็เฉลี่ยแล้วนะคะ ควรจะทานมื้อละ1ทัพพีเป็นผักลวกสุกนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปประกอบอาหารให้กับคนไข้นะคะ ผลไม้ก็วันละ 1-2 ส่วนขึ้นอยู่กับสัดส่วนที่เราคำนวณออกมาได้นะคะ เพื่อสุขภาพไตที่ของเราจะได้ไม่ต้องไปฟอกไตล้างไตเร็วมากยิ่งขึ้น และก็ช่วยทำให้คนไข้ขับถ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้นะคะ หรือถ้าเกิดท่านใดนะคะ สนใจอยากจะได้ข้อมูลความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร ตัวอย่างเมนูอาหารความรู้ทั่วไปที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบนะคะ แนะนำเป็นคู่มือกินดีไตดีชีวีมีสุขเล่มนี้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถ inbox ทักแชทนะคะ สแกน QR code ที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้หรือว่าโทรเข้ามาก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับคู่มือกินดีไตดีชีวีมีสุขที่รวบรวมความรู้จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถนำไปปฏิบัติ แล้วก็ทำให้ค่าเลือดค่าไตดีขึ้นได้นะคะสำหรับวันนี้แบ่งปันไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ทาง LINE @aomsarinee หรือที่ Facebook กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาอ้อมมีสาระสุขภาพดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะ